เข้าป่าหาหน่อไม้ครับพี่น้องครับ อันนี้คือกอหน่อไม้ไร่นั่นล่ะนะครับเดี๋ยวให้เซียนอาจเบิ่ง นะฮะ เฮามาพ้อของดีอีกแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีหลายบ่ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวก อัด เห็ดปวกแยเห็ดปวกน้ำฝนบ่ออกแนวนี้ออกบ่เป็นหมู่ นี่อีกดอกหนึงอยู่นี่ ดอกหนึงออกเท่าละหมองละดอกสองดอกพี่ดอก นี่ดอกหนึงครับ เอาเบิ่งกันนะ นี่ เห็นบ่ มันออกว่าเป็นหมู่ดอกเห็ดปวกอันนี้ครับ เอาตัวรอดในป่าหาเบิ่งสิเห็นบ่สิพอได้แกงบ่อาจ เสี้ยนปลาไหล มาหาหน่อไม้ไร่ครับ
โอ้ยดอกนึง
เห็นปะ เห็นแล้วพี่น้อง นี่ครับออกมาเป็นหมู่ดอกครับเห็ดแบบนี้ ออกมาเป็นหมู่ นี่ การอยู่ เห็นบ่ เห็นบ่หน่อไม้
โอ้นี่
กำลังออกก็มี นี่หน่อหน่อยมันกำลังออกแต่ว่าก็ใส่ได้
ใส่ได้อยู่เนาะ
ใส่ได้ ยามมันบ่มีก็ใส่ การนี่สองหน่อนี่
ขนมันคั่นเนาะ
แม่นสองหน่อนี่บัดนี้ โอ้ยมาพ้อของดีพี่น้องอุบลเอิ้น เครือเขียง เครือเขียง เห็นบ่ ไปแกงใส่หน่อไม้ครับ แกงใส่หน่อไม้
นี่หน่อนึง
นี่คือกัน ถ้าเป็นมันเป็นสมุนไพรตัว
แม่น
เขาเอิ้นกำลังควายถึก กำลังควายถึก แต่ว่าอ่อนๆเขาเอาไปแกงใส่หน่อไม้ คันมีหลายนี่เขาแกงขึ้นหน่อไม้ได้อาจ
แม่นบ่
เอาไปต้มเอาไปทุบๆแล้วก็ต้มให้จืด แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีรสชาติแนวใดไปต้มให้จืดแล้วก็มาแกงคือแกงหน่อไม้นี่ หน่อไม้ไร่เด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่ เอา ทั้งน้ำทั้งตอนก็สิถ้วยซ้ำนี่อยู่ดอกเดี๋ยวเราสิไปล้างน้ำแล้วก็มาทุบเด้อ สิเฮ็ดแบบทุบสู่กินเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับ เอา
แล้วก็มี ที่เด็ดครับ
อันใด
นี่
โอ้
ที่เด็ดครับที่เด็ด
ไผบ่เคยกินครับ ต้องติดตามนะครับ แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ กินสดก็ได้ ต้องติดตามนะครับเซียนอาจสิกินให้เบิ่งครับ
ผมนี่ล่ะผู้หนึ่ง
จังมาเบิ่งครับ
บ่ทันเคยกิน
กำลังควายถึกหรือ เครือเขียง กินสด เซียนอาจสิกินสดสิมาบอกว่ามันมีรสชาติจังไดมันขมมันฝาดหรือว่ามันจืดนะครับ เป็นหยังเขาคือปาดเครื่องเขาคือบ่ทุบจังซี่มันเมิน
แม่นบ่
มันเมินมันเมินมันกลม
มันมือเนาะ
แม่น
มันบ่แสนตัว
บ่ถึงแสน แบบนี้ละ เอาน้ำใส่ให้เต็มเอาน้ำใส่ให้ท่วมหน่อไม้ครับเฮาสิต้มให้จืดก่อน ซับท่วมหน่อไม้โอเคเลยอาจ ต้มให้จืดก่อนครับ เติมน้ำแล้วก็เฮาสิยองเอาน้ำจะนั่งครับ เอามือขยำขยำเอาก็พอเพราะเฮาตำแล้วนะครับผมนี่เอาสากเน็กเอาก็ได้ น้ำจะออกแล้วนะครับสีเขียวๆจะออกแล้วพี่น้อง คนแล้วก็เอาขึ้นค้างได้เลยใส่เวลาบ่โดนครับให้น้ำกินน้ำยะนางจืด ก็แสดงว่าสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็สิปรุง สูตรเร่งด่วนนะครับผมตำข้าวเบื่อกับตำบักพริกใส่เลยปกติเขาเสียไปข้างก่อนแล้วก็ค่อยตำน้ำก้นอันนี้ก็บ่ผิดนะครับตำใส่พร้อมกันเลยครับข้าวเบื่อกับบักพริก ส่วนที่ต้องใส่สุดท้ายหมู่คือ ผักกระแยงหรืออาจจะเป็นผักอีตูเพราะได้มีผักอีตูนะครับผม แกงแล้วพี่น้องแกงแล้วครับบัดนี้ถึงขั้นตอนการแกงครับ เซียนอาจสิใส่ที่เด็ดนะครับผม <laughs> เห็ดปวกกำพร้าพี่น้องเลย พอดีกินไม้ปีไม้สาดเนาะอาจเนาะ
แม่น
ได้ซ้ำนี่ละครับ
โอ้
ใส่น้ำปลาหน่อยเอา ปรุงแล้วนะครับ หน่อไม้ไร่เขาสิออกสีขาวๆเด้อครับเด้อเวลาเฮาแกงครับเวลาเฮาเอามาจักต้มแต่ว่าอันนี้เฮา แกงแบบทุบเป็นตอนเนาะอาจเนาะ
แม่น
แกงแบบทุบนะฮะมันสิออกสีขาวๆครับ เอาเสียนอาจซิมเบิ่งบัดนี้ ขาดเหลือหยังเติมได้ ขาดบ่ได้เด้อครับเด้อไผสิใส่ผักอีตูไผสิใส่ผักขาก็ได้ครับแต่ว่าเฮาใส่ผักกะแยง ว่ามื้อนี้มีผักกะแยง
ใส่เลย เน็กเน็กเน็ก
โอ้แบบคนไปดีเนาะอาจเนาะ
แม่น
เอา คนเลยก็ได้ คน นั่นล่ะ
เน็กเน็กเน็ก
หอมหยังก็บ่คือหอมผักกะแยงครับคันหอมผักกะแยงนี่มันคล้ายๆว่าเฮานั่งอยู่ทุ่งนาดิ
แม่
กินทุ่งนาสิลอยมาเลยเด้
บรรยากาศตรงหน้าสิลอยเข้ามาเลย
แม่นแม่น ได้การแล้วก็ปรุงเลยบาดนี้เสียนอาจหาแนว แกงหน่อไม้แบบทุบ ฝีมือเซียนอาจครับ หน่อไม้ไร ไม่ไรตามด้วยแจว ที่อาจจะกินกับเครือเขียงครับ เดี๋ยวเซียนอาจสิมาเปิด การกินกำลังควายถึกหรือว่าเครือเขียงนะฮะชิมมังก่อน นะฮะ
มีมีดบ่ครับ
มีดป่ะเดี๋ยว <laughs> ปอกเปลือกอยู่บ่นี่
แต่สูตรไผสูตรมันครับ
อยากปอกก็ได้คือขูดออกกันนะครับผม ขูดแต่สีมันออกก็ได้เป็นบ่
แม่น
บ่ต้องปอกบางคนก็ เฉือนเอาเนื้อมันออกนำ เสี้ยนอาจเนี่ยขูด เฉพาะสีออกนะฮะ เครือเขียงครับหรือว่ากำลังควายถึกยาบำรุงร่างกายของ โบราณเฮาครับ มาเบิ่งว่ามันสิขมมันสิฝาดหรือมันจังไดน่ะนะครับ <coughs> โดยเซียนอาจจะเอาตัวเจ้าของเป็นผู้ทดลอง แต่ว่าต้องกินกับแจ่วแม่นบ่
แม่น เอาเลยครับเด้อ
เอา
เอาเด้อ
มันติดแจ่วขึ้นไปน้ำรวด บัดเทื่อมันขม
อืม
มันเหนียวหรือมันกรอบอาจ
โอ้
มันเป็นจังได
ส้ม
ส้มแม่นบ่
แม่น
มันสิออกส้มๆแม่นบ่
ออกส้มๆบ่
ส้มแห้งบ่ ส้มบ่แห้ง
ก็คือจั่งบักขามอ่อนน่ะ
ถ้าบักขามอ่อน คล้ายๆบักขามอ่อนหรือบ่ถึง
เกือบ
เกือบถึงบักขามอ่อน
โอ้
บ่แม่นขมซั่นติ
บ่ครับบ่
ห้วย
บ่ขมครับบ่ขม
นึกว่าขมซั่นเด้
บ่ขม
มันสิออกส้มๆนิดเดียวแม่นบ่
แม่น
กันบ่ง่วงกับน้ำดอกไม้
แม่น
ตอนมันอ่อนๆแม่นบ่
อืมแม่นแม่นแม่น
อ่ะหลายๆคนไม่รู้ว่า ขมหรือว่าฝาดหรือว่าจืดครับมันสิออกส้มๆแม่นบ่ส้มนิดเดียวแม่นบ่อาจ
นิดเดียวคือจั่งบักขามอ่อนนี่ล่ะ
เอ้ยเอาตัวแก้วให้เบิ่งอีกจักบาทเนี่ย ออกส้มๆติ
แม่นออกส้มๆ
โอ้ยทางนี้คิดว่ามันสิขม <laughs> เอาซิมแกงหน่อไม้จักบาทเบิ่งกันนะ
ออกส้มๆ
แกงหน่อไม้บัดนี้ แกงหน่อไม้ไร่เฮามันสิออกกรอบๆครับดูแล้วมันจะเหมือนแข็งนะฮะแต่ว่ามันสิออกกรอบๆครับ หอมผักกะแยง
อืมแม่น ผักกะแยงเด่นมาเลย
หอมกลิ่นผักกะแยง
แล้วก็ หน่อไม้มันสิกรอบ
มันกรอบหน่อไม้ไร่กรอบ
แม่น
อ่ะบัดนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง
มาเด้อครับกินข้าวบาดนี้
ครับ มากินข้าวแลงนำกันครับเป็นข้าวแลงเลยพี่น้องเป็นข้าวแลงครับเพราะว่าใส่เวลาต้มเขาต้มจนจืดนะ จังแซ่บ
อืม
คันต้มบ่จืดเวลาเอาไปแกงล่ะ เวลาเฮากินแล้วมันสิออกเผ็ดๆนั่นล่ะเป็นหยังแกงหน่อไม้คือบ่ต้องใส่บักพริกหลายเพราะว่าต้มหน่อไม้บ่จืด มันสิออกไปทางเผ็ด โอ้เอาพูละดอกอาจ
ได้แล้วเด้ดอกหนึ่ง กินแล้วดอกหนึ่ง
คำพอดี สมนิดๆนะครับบ่ขมเด้ กินเล่นก็ได้ครับกินเอาไปกินกับป่นกับแจ่วกับลาบกับก้อยได้เลย
ข้าวปลาข้าวปลาเห็นแล้วกินโลด สด
ข้าวปลาเห็นกินสดๆได้ครับแก้หิวน้ำเนี่ยน้ำ เขาสิมีน้ำหลายเครือเขียงครับ